สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้ถึงเวลาพาทุกท่านท่องโลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรอีกเช่นเคย วันนี้อาจารย์มาในหัวข้อเส้นทางสู่ความมั่งคั่งในชีวิต อาจารย์จะพาเราไปหาตะเกียงวิเศษ3ดวงค่ะทุกท่าน ลองคอมเมนต์ทายกันดูซิตะเกียงวิเศษ3ดวงมีอะไรกันบ้าง 1 2 3 4 3ดวง 1 2 3 มีอะไรบ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลย ต่อจากนี้ไปถึงเวลาที่ทุกท่านขึ้นบนพรมได้เลยค่ะ จิมจะพาทุกท่าน บินไปหาตะเกียงที่ว่าบ้าหรอ ไม่ใช่นะคะ เราไปดูมุมมองของอาจารย์กันดีกว่าค่ะว่าตะเกียงวิเศษ3ดวงจะพาไปสู่ความมั่งคั่งในชีวิตได้อย่างไร เรื่องราวจะเป็นแบบไหนไปฟังกันได้เลยค่ะ ผมคิดว่าเส้นทางสู่ความมั่งคั่งในชีวิตของผมนั้นมาโดยความบังเอิญ เป็นสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน เป็นโชคดีที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์และการกระทำหลายๆ อย่างในชีวิตต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน และถ้าจะใช้เป็นคำภาษาอังกฤษก็คือเป็น serendipity ซึ่งแปลอย่างง่ายๆก็ว่า โชคหรือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น หรือค้นพบโดยไม่ได้คาดฝัน คำคำนี้มีที่มาจากเทพนิยายเรื่อง The Three Princes of Serendip หรือเจ้าชาย3องค์แห่ง Serendip ซึ่งก็คือประเทศศรีลังกาในปัจจุบัน โดยในเรื่องหลักเนี่ยก็คือเจ้าชาย3องค์ ชอบเดินทางผจญภัยไปเรื่อยๆ และมักจะค้นพบสิ่งดีๆ ที่ไม่ได้แสวงหาโดยบังเอิญอยู่เสมอ ผมเคยเล่าเรื่องของชีวิตของตนเองมาพอสมควร ว่าตอนที่เริ่มต้นลงทุนอย่างจริงจังแบบ VI เมื่อประมาณเกือบ 30 ปีก่อนนั้น ผมไม่ได้คิดว่าตนเองจะรวย ผมคิดเพียงแต่ว่าจะเอาตัวเองให้รอดและรักษาคุณภาพชีวิตของคนในครอบครัวให้ได้แบบเดิม ที่เป็นแบบคนชั้นกลางค่อนข้างดีได้อย่างไร เมื่อตนเองตกงาน และเศรษฐกิจของประเทศกำลังล่มสลายในวิกฤตครั้งใหญ่ปี 2540 ในตอนนั้นผมคิดว่าผมคงเอาตัวรอดได้ และลึกๆก็คือผมตั้งเป้าหมายที่จะเป็นผู้นำของ VI ในประเทศไทย แต่เรื่องของความมั่งคั่งหรือร่ำรวยนั้นไม่ได้คิด แม้ว่าเมื่อลงทุนไปสักระยะหนึ่งก็รู้สึกว่าบางทีเราอาจจะมีเงินในระดับที่เรียกว่ามีอิสรภาพทางการเงินอย่างสมบูรณ์ก่อนเกษียณที่อายุ 60 ปี และก่อนตายหรือหมดความสามารถที่อายุ 80 ปี ผมอาจจะมีเงินเป็นพันล้านบาทได้ ด้วยพลังของผลตอบแทนทบต้นของการลงทุน อย่างไรก็ตาม เงินพันล้านบาทในอนาคตอีกประมาณเกือบ 40 ปี จะเรียกว่าเป็นคนรวยจริงๆ ก็อาจจะไม่ได้ เพราะเงินเฟ้อคงบั่นทอนอำนาจซื้อลงไปมาก จนอาจจะไม่ใช่คนรวยจริงๆ อีกต่อไป เวลาผ่านมาจนถึงวันนี้ ผมคิดว่าผมโชคดีที่ตลาดหุ้น และโดยเฉพาะหุ้นแบบ VI ได้เติบโตขึ้นมาก และทำให้ VI จำนวนมาก ซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงตัวผมเองด้วย สามารถสร้างผลตอบแทนสุดยอดเหนือจินตนาการ เหนือกว่าตัวเลขผลตอบแทนของนักลงทุนระดับเซียนของโลกหลายๆคนที่ผมเคยศึกษามาในช่วงเวลาเดียวกัน ความมั่งคั่งจากผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของ VI ไทยในช่วงเวลาดังกล่าว ที่ผมเรียกทศวรรษทองของ VI นั้น เพิ่มขึ้นจนทำให้ VI จำนวนมากรวมถึงที่มีอายุไม่มากเหมือนผมรวยไปเลย ผมพยายามหาว่าอะไรทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น VI ไทยมีความสามารถหรือเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ คำตอบที่คิดจากตนเองเป็นหลักก็คือ แน่นอนว่าความสามารถก็คงมีส่วน แต่สิ่งที่ทำให้ผลตอบแทนดีสุดยอดจริงๆก็คือโชค ที่ผมเรียกว่า Serendipity และโอกาสที่จะเกิดอีกครั้งในอีก 20 ปีข้างหน้านั้นคงมีน้อยมาก นักลงทุนที่หวังจะได้ผลตอบแทนทบต้นแบบนั้นอีกใน 20 หรือ 30 ปีข้างหน้าในตลาดหุ้นไทยคงจะเป็นไปไม่ได้ เมื่อคำนึงถึงทศวรรษทองของเศรษฐกิจและตลาดหุ้นของไทยในยามที่คนไทยแก่ตัวลงอย่างรวดเร็วนั้น ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้อีกแล้ว ถ้าเช่นนั้น เส้นทางสู่ความมั่งคั่งในชีวิตของนักลงทุนรุ่นใหม่ในวันนี้จะไปทางไหน และคำแนะนำของผมสำหรับคนที่อยากจะรวย หรือมีความมั่งคั่งสูงอยู่ในชีวิตจะเป็นอย่างไร คำตอบของผมก็มาจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเอง นั่นก็คือการมองย้อนอดีตที่ผมรวยขึ้นมาว่า ผมทำอะไรมาบ้าง เริ่มตั้งแต่เรียนจบปริญญาตรี ถึงตอนนี้ผมมองเห็นชัดขึ้น เพราะผมคิดย้อนหลังและมักจะเขียนมันออกมา ผ่านบทความแล้วก็การให้สัมภาษณ์ตลอดช่วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา ประเด็นแรกก็คือ ถ้าเราอยากจะรวย เราจะต้องรู้กฎของความมั่งคั่ง ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติตามกฎ โอกาสที่เราจะรวย หรือมีความมั่งคั่งสูงก็จะต่ำ แน่นอนว่ามีคนรวยได้เหมือนกันทั้งที่ปฏิบัติผิดกฎ ตัวอย่างเช่น คนที่ซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัลใหญ่ อย่างไรก็ตามถ้าเราปฏิบัติถูกกฎ โอกาสที่จะรวยนั้นก็อาจจะสูงมาก บางคนถ้ามีปัจจัยแห่งความสำเร็จเพียงพอบางอย่าง เช่น เรียนเก่งและเรียนจบเป็นแพทย์เฉพาะทาง การที่เขาจะมีความมั่งคั่งระดับพันล้านในชีวิตนั้น แทบจะการันตีถ้าเขาปฏิบัติตามกฎแห่งความมั่งคั่ง กฎแห่งความมั่งคั่งก็คือ เรื่องที่ผมอุปมาเปรียบเทียบกับตะเกียงวิเศษ3ดวงที่ถูกเปิดพร้อมกัน และมีความสว่างไสวมาก ซึ่งก็คือมีความมั่งคั่งสูงมาก โดยที่ตะเกียงดวงแรกก็คือ เงินที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรง และถูกเก็บออมไว้ หรือเงินที่ได้รับโดยเสน่หา หรือเงินมรดก ซึ่งวิธีที่จะเพิ่มเงินส่วนนี้ให้มากก็คือ ต้องเป็นคนประหยัดใช้จ่ายแต่จำเป็น นอกจากนั้นถ้ายังรู้สึกว่าเงินก้อนนี้เพิ่มขึ้นไม่ทันใจ เพราะรายได้หรือเงินเดือนไม่สูงอย่างอาชีพหมอ หรือเป็นงานแบบผู้บริหารหรือผู้เชี่ยวชาญ เราก็อาจจะที่จะต้องเลื่อนรายจ่ายใหญ่ที่จำเป็น เช่นการซื้อบ้านและรถยนต์ออกไปด้วย และนั่นก็คือสิ่งที่ผมทำว่าที่จริง ผมเองเพิ่งจะมีรถยนต์ของตนเองเมื่อเกษียณตอนอายุ 52 ปีไปแล้ว และมีบ้านของตนเองจริงๆ หลังจากนั้นอีก 3-4 ปี ผมเองคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้ผมรวยนั้น มาจากการเป็นคนประหยัดเก็บเงิน ถ้าผมไม่ได้ทำอย่างนั้นผมไม่รวยแน่ และก็คงต้องทำงานไปจนเกษียณ อาจจะอายุ 65 ปี และผมคิดว่านี่คือเส้นทางที่คนส่วนใหญ่ที่อยากรวย แต่พ่อแม่ไม่รวยควรจะเลือกเดิน นั่นก็คือทำงานหนัก ทำงานฉลาดและเก็บออมสูง แม้แต่สิ่งสำคัญอย่างบ้านและรถยนต์ ถ้าเลี่ยงได้ก็อย่าเพิ่งรีบซื้อ ตะเกียงดวงที่ 2 ก็คือ การลงทุนเงินที่เก็บออมได้ในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงโดยธรรมชาติ นั่นก็คือหุ้น อาจจะทั้งในตลาดหลักทรัพย์ หรืออาจจะเป็นบริษัทธุรกิจที่ก่อตั้งขึ้นโดยที่ตนเองมีความสามารถที่จะบริหารได้ โดยที่ความเสี่ยงที่จะล้มเหลวน้อย ตัวอย่างอาจจะเป็นการเปิดคลินิกพิเศษ ที่ตนเองเป็นผู้เชี่ยวชาญในโรคบางอย่างเป็นต้น แต่ถ้าไม่มีจุดแข็งอะไรเป็นพิเศษ การเลือกลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ถือเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เพราะเรายังสามารถทำเงินเพิ่มความสว่างของตะเกียงดวงที่ 1 ที่จะไม่ริบหรี่ลง แต่มักจะสว่างขึ้นไปเรื่อยๆตามอายุงานและความเชี่ยวชาญที่เพิ่มขึ้น สิ่งสำคัญถ้าจะเลือกเป็นนักลงทุนในตลาดหุ้น ก็คือการเลือกว่าเราจะลงทุนในตลาดไหน และด้วยกลยุทธ์อย่างไร เพราะในระยะยาวแล้ว ผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ มักจะขึ้นอยู่กับว่าประเทศที่ตลาดตั้งอยู่จะเจริญเติบโตในทางเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหน ยกตัวอย่างเช่น ตลาดหุ้นอเมริกานั้น เนื่องจากเศรษฐกิจเติบโตมาตลอดและมีขนาดใหญ่มาก การลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐที่ผ่านมาเป็นร้อยปีเนี่ยจึงให้ผลตอบแทนที่ดีสุดยอด ญี่ปุ่นเองก็เคยเจริญเติบโตเร็วมาก ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 จนถึงประมาณปี 1989 แต่ถ้าใครเข้าไปลงทุนตั้งแต่ปี 1990 เขาอาจจะไม่ได้ผลตอบแทนอะไรเลย จนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 30 ปี เพราะเศรษฐกิจแทบจะหยุดโตไปแล้ว ถ้าคิดว่าเรามีความรู้และความสามารถในการเลือกหุ้นลงทุนเอง อาจจะเป็น VI และไม่ต้องการความเสี่ยงสูงเกินไป โดยการกระจายความเสี่ยงในหุ้นอย่างน้อยสัก 10 ตัวขึ้นไป ผลตอบแทนที่ได้ก็อาจจะเพิ่มขึ้นจากประมาณปีละ 9% จากการลงทุนในกองทุนรวมเป็นปีละ 12% แบบทบต้น นี่ก็จะทำให้เส้นทางแห่งความมั่งคั่งของเราสูงขึ้นแบบทวีคูณในระยะยาว เช่นแทนที่จะมีเงิน100 ล้านก็อาจจะเป็นพันล้านบาทในวันที่เราตาย แต่การได้ผลตอบแทนปีละ 12% นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะนั่นก็เป็นผลตอบแทนในระดับโลกเหมือนกัน สุดท้ายก็คือตะเกียงดวงที่ 3 เรื่องระยะเวลาในการลงทุนต่อเนื่อง ยิ่งยาวก็จะยิ่งรวย ว่าที่จริงความมั่งคั่งส่วนใหญ่ที่สุดนั้น มักไม่ใช่เรื่องของเงินต้นหรือผลตอบแทนการลงทุน แต่เป็นระยะเวลาการลงทุน ถ้าเรามีความมุ่งมั่นและศรัทธาไม่รีบถอนเงินมาใช้ และมีสุขภาพที่ดีอายุยืน ความมั่งคั่งก็จะมาเองแทบจะอัตโนมัติ คนอาจจะตกใจว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ตอนอายุ 60 ปีนั้นมีเงินแค่ไม่เกิน 5% ของความมั่งคั่งของเขาในวันนี้ ที่เขามีอายุถึง 92 ปี แผนหรือกลยุทธ์ความมั่งคั่งดังกล่าวนั้น ถ้านำไปคำนวณตามโปรแกรมของนักบริหารการเงิน ก็แทบจะบอกได้เลยว่า สุดท้ายแล้วเราจะมีความมั่งคั่งเป็นเท่าไหร่ โดยที่ความผิดพลาดก็อาจจะไม่สูงมาก โอกาสที่อย่างไรเราก็เอาตัวรอดได้นั้น น่าจะค่อนข้างสูง ในอีกด้านหนึ่งถ้าเราโชคดี เกิด serendipity ในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตอย่างที่ VI จำนวนมากได้ประสบในช่วงกว่า 10-20 ปีที่ผ่านมา เราก็อาจจะรวยไปเลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทความเส้นทางสู่ความมั่งคั่งในชีวิตของดร.นิเวศค่ะ พร้อมๆกับตะเกียงวิเศษ3ดวงที่ อาจารย์ได้พูดไว้ ทุกท่านมีตะเกียงวิเศษ3ดวงให้กับตัวเองหรือยังคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หลายท่านอาจจะแบบเอ๊ะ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 นะ ฉันมีหรือเปล่า แต่จิมเชื่อว่าท่านที่ติดตามบทความของดร.นิเวศเนี่ย ท่านน่าจะมีแนวทางและมีตะเกียงวิเศษ3ดวงอยู่แล้วใช่ไหมคะ ส่วนใครที่เพิ่งเริ่มลงทุนก็อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ สู้ๆค่ะ และท่านจะพบตะเกียงวิเศษ3ดวง ให้กับท่านในเร็ววันนี้เลย ขออวยพร วันนี้จิมขอลาทุกท่านไปก่อน ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับจิมด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ